ต่อมาก็จะเป็นร้านซ่อมปืนอีกหนึ่งร้านครับก็คือสังเวียนการช่าง ลุงสังเวียนนั่นเองไม่มีการช่างนะฮะจะเป็นต้นตำรับนกกระดกของเมืองไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ในพาราแนลนะครับพาราแนนนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น เอ่อปืนเนี่ยครับสุพรรณการช่างซ่อมปืนรวมนำปืนเหมือนกัน นะ โอเค แล้วก็ปืนอาภา
ราคา ราคา
เนี่ยครับปืนนิธิปืนนิธิปืนอาภาเนี่ยเขาจะขายกระสุนราคาถูกนะครับ โอเคครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืนเดี๋ยวเราจะพาท่านมานะฮะที่วังบูรพา
มาฝั่งนี้
นะถนนลงท่านะครับ ถนนลงท่าอันนี้ เราจะมาดูร้านซ่อมปืนกันนะครับ ร้านซ่อมปืนนะฮะอ่าแล้วก็ร้านปืนเนาะ อันนี้คือห้างปืนมิตรภาพนะครับสำหรับคนที่
มันจะ
ที่จะหา
บาทบาท
อ่าที่จะหาร้านปืนเนาะ
จะพาก็จะเป็นบู
อ่าอันนี้ก็จะเป็นปืนบู
แต่ห้ามถ่ายรูป
โอเค ปืนบูแล้วทีนี้เราก็จะมาที่ร้านยอดการช่าง อืม เราก็จะไม่เข้าไปชิดเนาะเพราะว่าเขาป้ายเขาห้ามถ่ายรูปเนาะ
เออเขาแปะไว้
เออก็ไม่เป็นไรก็เราต้องรักษามารยาทตรงนี้อ่ะ
ร้านปิยะ
ร้านปิยะนะครับ
ร้านปิยะนี่ต้องบอกว่าพี่โน้ตที่อยู่สนามยิงปืนบ้านก่ำชอบมาก
เหรอ
เขา service ลูกซองเดย่าแบบสุดๆเลย
อ๋อโอเคครับ
มีปัญหาก็เคลียร์ให้
อ่า
ผมเองผมก็ซื้อซีซ่าจากร้านนี้นะ
อ่าร้านมานิดการช่างนะฮะมานิดการช่าง ร้านมานิดการช่าง
โอเคครับ
ทีนี้ ทีนี้เราก็ จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ อ่าเราจะมาที่คลองนี้ได้ ไอ้สต็อกลูเกอร์สิบยี่สิบสองที่แปลงเป็น จี สามหกอ่ะหลายคนถามผมว่าซื้อจากร้านไหนนะนี่ครับซื้อจากการแอนกาย นะครับร้านกันแอนกาย อ่า การแอนกายนี่เขาไม่ขายปืนนะแต่เขาจะขายอุปกรณ์อุปกรณ์อื่นๆนะครับ อ่า จะขายอุปกรณ์อื่นๆเช่นประกับด้ามซองปืนนะครับ speed loader กล้องอะไรพวกนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นร้านซ่อมปืนอีกหนึ่งร้านครับก็คือสังเวียนการช่าง ลุงสังเวียนนั่นเองไม่มีการช่างนะฮะจะเป็นต้นตำรับนกกระดกของเมืองไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ในพาราแนลนะครับพาราแนนนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็น เอ่อปืนเนี่ยครับสุพรรณการช่างซ่อมปืนรวมนำปืนเหมือนกัน นะ โอเค แล้วก็ปืนอาภา
ราคา ราคา
เนี่ยครับปืนนิธิปืนนิธิปืนอาภาเนี่ยเขาจะขายกระสุนราคาถูกนะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกเลย
เอช เค วี พี ไนน์ มีนะที่นี่
อืม
มี เอช เค วี พี ไนน์ นะ
อ่ามี เอช เค ด้วย
วี พี ไนน์
อ่าทีนี้เดินออกมานะครับ ก็เจอปืนสนั่นกุ้ง
เป็นอะไรนะคือสนามกรุง
อ่าสนั่นกรุงอ่า สงสัยยิงกลางกรุง ปืนสนั่นกรุงนะครับ อันนี้อยู่ตรงข้ามกับสามยอดนะฮะ อ่า ปืนแฟมิลี่นะฮะ
ปิด
อ่า ปืนสนั่นปิดนะครับเขาจะมีปืนมือสองนะปืนสนั่นกรุงเนี่ย ปืนแฟมิลี่ ปืนแฟมิลี่นะครับ ก็จะมีปืนในตู้ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ปืนสุชาติและเพื่อน ขายปืนและกระสุนเลย อ่า
นี้เหลือน้อยละ
ก็จะประมาณนี้นะ ปืนก็ค่อนข้างน้อย ปลายปีแล้วเนาะ เออ
สวยอยู่
อ่าอันนี้มีซีแซและโคนะครับ อันนี้ปืนพิภพนะครับ ปืนพิภพ ปืนหมู่ชั้น ปืนอำนาจ ปืนอำนาจนะครับ มีปืนในตู้ประมาณนี้ อ่า
อืม
ทีนี้ปืนดิดพัดนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายด้วย แล้วก็รวมไปถึงปืนด้วยนะครับ อืม
ผ่านไปก่อนเลยครับ
ก๊อกนะฮะ ซีแซ แล้วก็ปืนพวกเดียอะไรพวกนี้เยอะมาก อ่า ซองแบ็คฮอคนะฮะ ทีนี้ก็ปืนอนันต์นะครับ ตู้ก็ประมาณนี้นะ เออ ในตู้ก็ประมาณนี้ ปืนสีลม อืม ปืนสีลม ปืนสีลมนะครับ อ่า แล้วก็อีกร้านสุดท้ายนะ ร้านสุดท้าย เราก็จะมาถึงสิ้นสุดกันที่ถนนเจริญกรุง นั่นก็คือปืนรัตนา นะ
ป้ายใหญ่มาก
ปืนรัตนาป้ายใหญ่มากนะครับ ปืนรัตนา อันนี้ก็จะเป็น อ่า ทีนี้ก็จบนะครับ ปืนปืนรัตนานะครับ ปืนสน ปืนสมิธ อ่า อ่า จะมีสองร้านสุดท้ายนะ ปืนสมิธ โอเค อันนี้คือปืนสวัสดิการจำหน่ายด้วยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือดิโอสยามพลาซ่านะครับ
เท่าที่เห็นนะก็คือหลังจากทำมาทั้งหมด
อืม
สี่ EP เนี่ย
อ่า
เรา เราเราเออโอเค
ทางนี้ทางนี้ อ่า
เราจะเห็นว่าแทบทุกร้านเนี่ยจะมี ซี แซด Scorpion เกือบทุกร้านเลย
เออ แสดงว่าได้รับความนิยมมากๆ
เออ มีแทบทุกร้านเลย แต่แต่ที่ไม่เห็นคือ ซี แซด ห้าหนึ่งสอง ตัวแมกนัม
อ่า อ่า
อ่า ยังไม่เห็น
เออ ยังไม่เห็นเลย
เออ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ แต่ผมไม่เห็น
อืม โอเค
เอาเอาเป็นข้อมูลแล้วกัน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปตามร้านปืนใน EP หนึ่งนะครับ ผมจะซื้อเคลเทคนะฮะ สวัสดิการกระบอกละสี่หมื่นกว่าบาท
เออใช่
ใครอยากรู้ไปดูใน EP หนึ่งนะครับว่าร้านไหน เดี๋ยวผมจะไปดูก่อน น่าจะโดนแล้วล่ะ งวดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลย
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้พี่การบอลสวัสดีครับ บาย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอสรุปและอธิบายเหตุผลเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ร้านปืนมักจะไม่ต้องการให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย เข้าไปถ่ายรูปปืนที่เขาวางโชว์อยู่ในตู้นะครับ ผมก็ถามไปยังร้านปืนที่ผมรู้จักและสนิทสนมนะฮะ ก็ถามเหตุผลว่าเป็นอะไรยังไงทำไม ทั้งที่ การที่มีคนมาถ่ายเนี่ยมันก็จะ ช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ไม่ใช่หรือถ้าเกิดว่าเขาถ่ายไปแล้วเขาส่งต่อๆกันเนี่ยว่าเฮ้ยร้านนี้มีปืนอะไรขายบ้างอะไรเงี้ยคนที่สนใจจะได้มาถูก อ่าเขาก็ให้ผลว่าเมื่อก่อนเนี้ย ครับมันมีพวกมิจฉาชีพนะครับที่แอบอ้างร้านปืนโดยมาถ่ายรูปปืนในตู้แล้วก็เอาไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะในสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย หลอกลวงนะครับผู้บริโภคที่รู้เท่าไม่ถึงการให้โอนงงโอนเงินอะไรไปให้เนี่ย อ้างอ้างว่าเฮ้ยจะซื้อของเอ่อไม่ใช่สิจะซื้อปืนได้แล้วก็จะจัดการเรื่องใบอนุญาตให้ได้ให้โอนมัดจำไปก่อนอะไรลักษณะนี้นะก็ถูกหลอกลวงกันเยอะ เขาก็ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ส่วนประการที่สองเนี่ยมันเป็นในเรื่องของปืนมือสองครับ ร้านปืนนะครับจะได้โควต้าในเรื่องการซื้อขายปืนมือหนึ่งครับ ไม่มีร้านไหนได้ใบอนุญาตให้ขายปืนมือสองนะฮะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะสุ่มเสี่ยงหรือล่อแหลมต่อกฎหมายเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นการเผยแพร่ อะไรออกไปอย่างนี้ครับก็เลย ออกมาในลักษณะที่ว่าห้ามให้ถ่ายฮะแต่ประเด็นแรกๆคือกลัวในเรื่องของมาถ่ายรูปปืนที่ร้านเขาแล้วก็ไปโชว์ไปเผยแพร่ไปแอบอ้างนั่นเองนะ อันนี้แต่ส่วนใหญ่นะครับร้านที่มีทีมคนไทยเนี่ยฮะเขาบริหารจะไม่ค่อยยุ่งยากนะครับเขาก็จะไม่ค่อยซีเรียสอะไรตรงนี้นัก เขาก็มองว่าเออมันก็อยู่ในตู้เนี่ยคือภาพมันก็อยู่ตามอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปเนาะ อ่าประมาณนี้นะฮะแต่ส่วนของร้านที่เขาเป็นที่เราเรียกกันว่าร้านแขกเนี่ยครับเขาก็จะซีเรียสกว่านะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ค่อยอลุ่มอล่วยหรือประนีประนอมนะฮะเพราะว่าเขามองว่ามันเป็นผลประโยชน์ของร้าน ดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการจะถ่ายเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตใครนะผมก็ผ่านๆผ่านๆไปก็คือขออนุญาตทุกร้านไม่ไหวก็เลยร้านไหนเขาห้ามก็ไม่ถ่ายเท่านั้นเองโอเคนี้เข้าใจตรงกันนะครับ สำหรับวันนี้ Bee Gun Bomb สวัสดีครับบาย